ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนชุมชนวัดปากกอง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนที่ว่า มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ร่วมสืบสานวัฒนธรรม น้อมนำคุณธรรมวิถีพุทธ ปัจจุบันโรงเรียนชุมชนวัดปากกอง มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 82 คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 1-3 จำนวน 20 คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 62 คน โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 12 คน นำโดย นางสาวพิมพ์ณฐมน มณีถาติพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูจำนวน 4 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูจ้างสอน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โดยในปีการศึกษา 2566 นี้ โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 คือ มีความรู้ คู่คุณธรรม และมีทักษะชีวิต ผ่านการเรียนรู้แบบบูรณาการ และ Active Learning รวมถึงมีการ PLC ครูอย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้ง เพื่อสะท้อนผลการจัดการศึกษา นำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการและหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 โดยมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามจุดเน้นดังนี้ โครงการสุขาดีมีความสุข ที่ทางโรงเรียนได้ปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำนักเรียนและห้องน้ำครูให้เกิดความสวยงาม สะอาดและน่าใช้ รวมไปถึงโครงการสวนเกษตรพอเพียงในโรงเรียนที่ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแปลงปลูกผัก โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ และนำผลผลิตที่ได้ไปต่อยอดในโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งนักเรียนทุกคนจะได้รับประทานอาหารกลางวันที่สด สะอาด และปลอดภัย โดย 3 โครงการนี้จะเป็นโครงการหลักในการพัฒนาโรงเรียนชุมชนวัดปากกอง สู่เป้าหมายและจุดเน้นทั้ง 11 ด้านของเขตให้บรรลุเป้าหมาย โรงเรียนชุมชนวัดปากกอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้มาเยี่ยมเยือนและเห็นผลผลิตอันสวยงามและมีคุณภาพของโรงเรียนชุมชนวัดปากกอง ทั้งในด้านผู้เรียน อาคารสถานที่ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ